คือยังเต่งตึงมากเลยนะครับ เหมือนออกป้ายแดงมาเลย มันเหมือนเป็น home theater แบบเคลื่อนที่ได้เลยนะครับ ถ้าอยากดูหนังในรถนี่คือแบบเหมือนอยู่บ้านอะ สวัสดีครับ ผมพบกับแท็กจากเต็นท์รถคุณหญิงอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาพร้อมกับเจ้า bmw x1 โฉม อี แปดสี่ นะครับ ซึ่งเป็นโฉมที่ขายดิบขายดีในเต็นท์คุณหญิงมากเลยนะ เพราะว่าใครที่ติดตามมาอยู่ตลอดจะเห็นเลยว่าเจ้า อี แปดสี่ มาทีไรคือไปตลอดเลย วันนี้ก็เข้าใหม่คันหนึ่งแล้ว และคันนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าสภาพนี่แจ่มแวบมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรถมือเดียววิ่ง แปดหมื่น โลเองด้วยนะครับ ตก ต่อปีเนี่ยเขายังใช้ไม่ถึงหมื่นโลเลยสำหรับรถคันนี้ คือดูแลเก็บรักษามาอย่างดีเลย แล้วอยากให้เห็นสีนิดนึงโห สีนี่ยังเงาแวบอยู่เลยแล้ว service ทุกอย่างนะครับ มีให้ดูครบหมดเลย เจ้าของเก่าดูแลรถคันนี้มาดีมากๆนะครับผมก็พร้อมที่จะส่งมอบต่อให้ท่านผู้ชมและใครที่เห็นรถคันนี้อยู่ อย่าพลาดแล้วมาชมรีวิวคันนี้กันดีกว่านะครับ รถคันนี้นะครับผมก็จะเป็น x1 นะครับ เป็นตัว sDrive ยี่สิบดี ซึ่ง ยี่สิบดี เนี่ยแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ของเขาก็จะเป็นเครื่องดีเซล ขนาด สองพัน ซีซี สี่ สูบนะครับ เป็นตัวเทอร์โบด้วยพละกำลังแรงม้ามาทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ จับคู่กับเกียร์ที่เป็นเกียร์ หก speed สามารถเร่งเครื่องนะครับศูนย์ถึงร้อยเพียงประมาณ แปด วิเท่านั้นทำอัตราการเร่งได้ดีมากเลยนะครับ และไม่พอนะครับ โดยที่ว่าเขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมเขาบริโภคน้ำมันได้น้อยมากๆ อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับผมทำให้รถคันนี้เนี่ยสามารถใช้ชีวิตประจำวันแบบสบายๆได้เลยนะครับผมแล้วก็คุ้มค่ากับการใช้งานมาก เพราะว่าอัตราการสิ้นเปลืองนี่น้อยนิด และอัตราการเร่งก็ถือว่าทำได้ไม่แย่เพียง แปด วิเท่านั้นนะครับผมก็เป็น Daily Use ได้ดีจริงๆสำหรับเจ้า x1 คันนี้ x1 เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับ เป็น คลาสที่ขายดีมากในตาในตระกูล bmw เพราะว่าเรื่องหน้าตาของเขาอีกหนึ่งอย่างด้วยนี่ครับ นี่กระจังหน้าก็ยังจะเป็นแบบ kidney grille อยู่นะครับผมไซส์ขนาดยังไม่ใหญ่มากเหมือนสมัยใหม่นะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่า x1 เนี่ยเขาก็เริ่มทำใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับผมถ้าเกิดเทียบกับโฉมอื่นๆโฉมก่อนหน้านี้ x1 เนี่ยเริ่มใหญ่มาแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกใหญ่ขนาดนั้น แล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นไฟลูกแก้วหรือว่า projector lens พร้อมกับนี่เลยครับ เอกลักษณ์ของเขาก็คือวงแหวนวงกลมข้างในนะครับ ที่เป็น แอล อี ดี Daylight มาให้ และกระจังหน้านะครับผมตามสไตล์ bmw อยู่แล้ว เขาจะเน้นความดุดันมากขึ้น แม็กขอบขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นแม็กอลลอย แล้วก็ข้างในนะครับก็จะเป็นดิสเบรกมาให้ ส่วนไซส์ของเขานะครับ โดยที่ว่าเขาเป็น x1 เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวเริ่มต้น ก็คือไซส์เนี่ยก็จะเป็นตัวไซส์เล็กสุดเลย แต่สำหรับผมนะ ไซส์ของเขาอ่ะถือว่าพอดีนะครับในการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน คือถ้าเกิดเราไปกันแบบครอบครัวเล็กๆ อย่างเงี้ยสองสามคนอย่างเงี้ยโหใช้คันนี้แบบสบายๆแน่นอน ข้างหลังเจ้า x1 นะครับผมขอเริ่มที่ดีไซน์ไฟเลย ในตระกูล E ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี เก้าสิบ อี แปดสิบสี่ คันนี้ อี หกสิบ นะครับ ไฟท้ายตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม ยุคนั้นเลยนะครับผมใครที่ขับตามหลัง บี เอ็ม ยุคตระกูล E เนี่ยจะเห็นไฟท้ายนี้ปุ๊บรู้ทันทีเลยว่านี่คือ bmw นะครับเอกลักษณ์ของเขาทำออกมาได้ดีมาก ถึงตอนนี้นะครับผม generation มันเปลี่ยนแปลงไปนะ แต่ผมบอกเลยว่าเอกลักษณ์ของ bmw ก็ยังอยู่นะครับ ตัวข้างท้ายนี้นะครับผมก็จะเห็นความเป็น SUV ขึ้นมาเยอะขึ้นเลย เพราะว่าตัวกันชนท้ายนะครับผมลักษณะของเขาเนี่ยก็จะเป็นออกแนวแบบ โค้งๆมนๆหน่อยนะครับผมตอบโจทย์ตอบรูปลักษณะของเจ้า SUV ขึ้นมาเลย เสร็จแล้วมาดูนี่ ปึ๊บ เปิดฝาท้ายขึ้นมาปั๊บนี่เลยนะครับผม SUV นะครับก็คือ SUV อยู่ดีก็คือสามารถมันเป็นรถที่อเนกประสงค์ที่สามารถใส่ของได้เยอะเลย แล้วเราเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยครับพื้นที่ในการใส่ของนะครับ เราสามารถใส่จักรยานได้ใส่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้ สองสาม ใบเลย เพราะว่าโดยที่ว่าเขาเป็นแฮชแบ็กนะครับหรือเป็น SUV นะครับผมตัวประตูเปิดฝาท้ายของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบเต็มบาน เราก็สามารถ stack ของหรือว่าวางของทับๆขึ้นไปกันได้แบบสบายๆเลย และไม่พอนะครับรถคันนี้เนี่ยสามารถพับเบาะลงไปได้อีกด้วย แค่นี้นะครับเราก็จะมีพื้นที่ในการเก็บของได้อีกเยอะแยะเลย แล้วใครที่เป็นใครที่ซื้อรถคันนี้นะครับผมแล้วก็กะเน้นไปเรื่องสปอร์ตกีฬานะครับใส่จักรยานได้ใส่ถุงกอล์ฟได้สบายโอ้อะไรยาวๆนี่ใส่ได้หมดเลย หรือว่าใช้ชีวิตประจำวันเราไปห้างอยากซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆเราก็ใส่ได้แบบสบายๆเลยเนี่ยยิ่งผมพับเบาะลงไปนะครับผมกลายเป็นว่ารถคันนี้นะเป็นรถกระบะแบบมินิมินิคันหนึ่งได้เลยใส่ของได้แบบจุใจกันเลยทีเดียว ภายในของเรานะครับผมต้องบอกกันเลยว่าลูกค้าคนที่แล้วนะครับที่ใช้รถคันนี้เนี่ยดูแลรถมาอย่างดีมากเลยนะครับถึงรถจะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด แต่ว่าหนึ่งเลยนะครับเขาขับน้อยเขาขับเพียงแค่ แปดหมื่น กิโลทำให้รถคันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้งานได้เยอะ และจะทำให้ภายในของตัวรถคันนี้นะครับรอยขีดข่วน อะไรพวกนี้เนี่ยตามเนี่ยครับผมตาม trim เขาว่า trim เขาจะเป็นสีดำเงานะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับผมดูแลดีมากเบาะเอยอะไรพวกนี้นะครับอย่างเงี้ยเบาะเนี่ย คือยังเต่งตึงไม่มีรอยขูดขีดไม่มีขาดไม่มีย่นไม่มีอะไรเลยคือยังเต่งตึงมากเลยนะครับเหมือนออกป้ายแดงมาเลยกล้าการันตีให้มาดูเลยนะครับสำหรับ bmw คันนี้คือสภาพเป็นมือสองก็จริงแต่ว่าดูแลมาดีมากๆนะครับส่วนข้างในนะครับโดยที่ว่าเขาเป็น อี แปดสี่ นะครับผมอาจจะเป็นรุ่นรถรุ่นโฉมก่อนปัจจุบันเนี่ยแต่ว่าข้างในเนี่ยเขายังรู้สึกว่ายังดูแบบใหม่ยังดูเท่อยู่เลยเพราะว่าไม่ใช่อะไรครับส่วนมากที่เราจะเจอ x1 เนี่ยสีข้างในเนี่ยจะไม่ใช่เป็นสีนี้จะเป็นออกแนวสีอ่อนๆมันก็จะเลยมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันดูแบบเก่ามันดูแบบแก่แต่ว่าข้างในนี้นะครับผมจะเป็นสี two-tone ระหว่างสีดำกับสีอิฐและสีอิฐตัวนี้นะครับเข้ากับลุคตรงนี้มากจริงๆทำให้รถเนี่ยดูไม่แก่เลยดูไม่แบบดูไม่โบราณแล้วก็เลือกเฉดสีที่ออกมาสำหรับตัวผมนะผมชอบนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้รถคันนี้เนี่ยดูใหม่ก็คือเจ้าจอตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าจอตัวนี้นะครับมันไม่ได้ติดรถมานะครับผมอันนี้ใส่มาเพิ่มมันก็เลยทำให้ตัว bmw อี แปดสี่ คันนี้เนี่ยดูใหม่ขึ้นมาเลย จอตัวนี้เนี่ยปกติมันจะไม่มี มันจะเป็นแค่เก๊ะใส่ของเฉยๆสำหรับ อี แปดสี่ ตัวนี้นะครับ แต่เพิ่มจอขึ้นมาปุ๊บ เป็นจอ Android ปุ๊บ ผมต้องผมต้องบอกเลยว่ามันเหมือนเป็น home theater แบบเคลื่อนที่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าจอตัวนี้เนี่ยรองรับแทบจะทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะครับ ดูหนังก็ได้ฟังเพลงก็ได้นะครับผมครบครันในตัวนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู อันนี้คือหน้าแรก หน้าแรกสังเกตไหมเหมือนอะไร เหมือนกับ บี เอ็ม รุ่นสมัยใหม่เลยนะครับผมก็คือเขาทำซอฟต์แวร์มานะครับเพื่อรองรับกับ บี เอ็ม โดยเฉพาะแล้วก็ทำทำออกมาได้ดูดีมากเลยนะครับ เพราะหน้า home เนี่ยมันจะเหมือนพวก แซด สี่ ตัวใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผม insert ภาพไปดู มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ แล้วการใช้งานของเขาก็ใช้งานง่ายนะครับ เป็น touch screen หมดเลย กดปุ่ม home มาอันนี้คือหน้าแรกนะครับ ผมเริ่มที่ media ก่อนเลยนะครับ จะกดปุ่มข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ เลือก media ว่าจะเล่นอะไรนะครับผมนี่อันแรกก็จะเป็นเพลงนะครับ เพลงอันเนี้ยคือมันเข้ามาอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดเราอยากจะใส่เพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีช่อง เดี๋ยวอยาก ถ้าเราอยากจะใส่เพลงเพิ่มเติมไปนะครับผมก็จะมีช่อง ยู เอส บี ที่เราสามารถเติมเพลงเข้าไปในตัวจอตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าจอตัวนี้เนี่ยเขามีฮาร์ดดิสก์ในตัวอีกด้วย แต่ถ้าเกิดเออเราไม่อยากอยากดูดเข้าไปเราก็เสียบ ยู เอส บี ฟังเพลงได้ อันนี้จะเป็น เอ็ม พี สาม นะครับผมโหมดเล่น เอ็ม พี สาม ต่อมานะครับผมหนังก็สามารถเล่นได้ อันนี้คร่าวๆนะครับ นี่อยากให้เห็น resolution ของจอนิดนึงว่าตัวจอตัวนี้เนี่ย มันชัดมากเนี่ยนะครับผมไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์ป่ะนะ นี่ก็เป็น trailer นะครับหนัง คือถ้าเกิดคุณมีไฟล์หนังที่เป็นแบบ Full เอช ดี นะครับ มาดูในนี้นี่แบบเจ๋งเลยจริงๆ แล้วไม่พอนะครับ ผมอยากจะโชว์อีกนิดนึง คือเครื่องเสียงตัวนี้มันเป็นเครื่องเสียงติดรถมาอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ ทำออกมาได้ดีมากนี่ขอแบบ เซิร์ฟเซิร์ฟนิดนึงเป็นไง เสียงแบบ ถ้าอยากดูหนังในรถนี่คือแบบเหมือนอยู่บ้านอะแล้วคุณภาพของจอนะครับ โอ้โห มันคมซะเหลือเกินอ่ะ อ่ะต่อมาเราจากดูหนังแล้วนะครับผม เราอยากไปอย่างอื่นเรากด media ไปได้เลยนะครับผมมันก็จะไปตัวบลูทูธเพราะว่ารถ บี เอ็ม อี แปดสี่ ตัวนี้มันไม่มีบลูทูธมาให้ ตัวหน้าจอตัวนี้ก็รองรับบลูทูธมาให้อีก เราก็แค่เชื่อมต่อบลูทูธเราก็ฟังเพลงได้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า media ตัวนี้ หลังจากจอไปนะครับมาข้างล่างนี้เนี่ยปกติคือ อี แปดสี่ เขาก็ให้มาแค่นี้เองนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่ ซี ดี นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อะไรพวกนี้ก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลย แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบ auto นะครับผมเป็น Dual Climate Control เลยแยกอิสระนะครับผมก็คือแยกตัวอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาเลย แล้วต้องบอกหนึ่งอย่างนะครับผมอยากให้เห็นความรายละเอียดของรถคันนี้ เราเราต้องมองว่ารถคันนี้ปี สิบเอ็ด นะครับแต่ดูปุ่มครับ ไม่มีถลอกเนียนกริบหมดเลย คือดูแลมาดีมากนะครับผมอ่ะลงมาข้างล่างจะมี park sensor นะครับสามารถเปิดปิด park sensor ได้ แต่ต้องขอบอกเลยว่าปุ่มเปิดปิด park sensor เนี่ยมันเชื่อมต่อกับหน้าจอเพราะเรากดปุ๊บเนี่ยก็จะเข้ากล้องมาให้เลยนะครับผมซึ่งกล้องตัวนี้นะครับก็จะบอกอีกว่า อี แปดสี่ ไม่เคยมี แต่มีมาปุ๊บนะครับเป็นกล้องหลังไม่พอ มีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันดูเหมือน บี เอ็ม รุ่นอื่นๆอีกเลยนี่เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอ่ะสาธิตแบบเดินหน้าเลยนะครับผมแล้วถ้าเกิดผมเดินหน้าเนี่ยใกล้ชนนะครับนี่ เรดาร์ขึ้นมาแล้วว่าเอ๊ะใกล้ชนแล้วนะอ่ะโอ้โหเป็นไงคือนี่ อี แปดสี่ นะครับแต่มีฟังก์ชันทุกอย่างครบครันเลยอันนี้คือเจ๋งมากๆนะครับผมลงมาอีกนะครับอยากให้เห็นมี iDrive ด้วยนะครับผมผมถึงบอกว่าจอนี้มันทำมาเพื่อ บี เอ็ม เลยจริงๆเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่มีอ่าถ้าปกติ อี แปดสี่ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะไม่มี iDrive เลยเป็นที่เก็บของเล็กๆอะไรอยู่ตรงนี้เฉยแต่ใส่จอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมี iDrive เล่นนะครับผมก็ทำให้รถคันนี้เนี่ยดูใหม่ไปเลยต่อมานะครับผมรถ อี แปดสี่ คันนี้นะครับมีระบบ Push Start แล้วผมต้องบอกก่อนเลยต้องต้องยกย่องณสมัยนั้นนะครับว่าทาง bmw ไม่กักเรื่อง Push Start เลยรถแทบจะทุกคันเลยนะครับเขาเป็นแบบ Push Start Engine มาให้หมดเลยเรือนไมล์ตัว อี แปดสี่ นะครับก็จะเหมือนตระกูล E เกือบทุกอันเลยก็จะเป็น Analog อยู่นะครับซึ่งก็จะบอกทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะครับรอบเครื่องอัตราการสิ้นเปลืองนะครับผมน้ำมันรถอะไรพวกนี้อยู่ในนี้หมดเลยแล้วก็จะมีตัวจอ แอล ซี ดี แสดงผลเล็กๆอยู่ข้างล่างนี้นะครับสามารถดูพวกอ่า after service ได้ว่าเราต้อง service อีกทีนึงเมื่อไหร่อะไรพวกนี้ก็เซตในตัวหน้าจอเล็กๆตัวนี้ได้เลยพวงมาลัยของ อี แปดสี่ อันนี้นะครับผมก็ยังเป็นดีไซน์แบบรูปแบบเก่าอยู่ถ้าคุณไปดู บี เอ็ม หลายๆคันน่ะ ตัว x1 คันนี้นะครับยังดูแบบทันสมัยหน่อยเพราะว่าตัว ตัว Airbag ของเขาเนี่ยมันไม่ได้ดูใหญ่เหมือนรถคันอื่นๆนะครับผมเหมือน บี เอ็ม รุ่นอื่นๆก็จะทำให้ความรู้สึกเนี่ยยังดูแบบเป็นพวงมาลัยเล็กๆเท่ๆอยู่นะครับผมมี Paddle Shift ข้างหลังมาให้ด้วยซึ่ง Paddle Shift ตัวนี้นะครับผมต้องบอกกันเลยว่าตอนนี้ เอฟ สามสิบ ที่ผมใช้เนี่ยก็ยังใช้ Paddle Shift อารมณ์ประมาณนี้อยู่นะครับเป็นดีไซน์เดิมอยู่ทำออกแบบมาได้ดีมีตัวนี้นะครับ Multi Function มาให้เล่นด้วยนะครับสำหรับเจ้าพวงมาลัย bmw คันนี้เข้ามาข้างในนะครับผม x1 suv แน่นอนนะครับหัวผม เหลือฝ่ามือผมอยู่บนนี้เลยทำให้ผมนั่งไม่ติดหัวแน่นอนนะครับเข่าขาไซส์คนไทยนะครับส่วนตัวผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามหนักเก้าสิบนะครับนั่งในตัว x1 นี้แบบสบายๆเลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการนั่งแบบสามคนข้างหลังล่ะตรงนี้แหละอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยตรงที่ว่าตัวเบาะเองอ่าตัวความแคบของตัวรถนะครับผมมันไม่ได้กว้างมากนะครับก็จะทำให้การ นั่งคนที่สามตรงกลางเนี่ยมันจะไปเบียดคนสองคนฝั่งข้างๆนะครับผมก็จะรู้สึกอึดอัดนิดนึงแล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ตรงนี้ มันสูงมันสูงปุ๊บเท้าก็ต้องมาแชร์อีกก็รถคันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าไปห้าคนเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงแต่ไปสี่คนน่ะสบายแน่นอนและตรงนี้นะครับที่มันปูดขึ้นมาสูงๆเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรต้องบอกก่อนว่า x1 อี แปดสี่ เนี่ยครับเป็นเจนสุดท้ายแล้วที่ได้รถที่เป็นขับเคลื่อนล้อหลังมานะครับผมเพราะว่าตัว ตระกูล F ขึ้นไปเนี่ยเขาจะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าหมดแล้ว โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวเจ้า x1 คันนี้นะครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับ ชอบไหม ถ้าชอบแล้วก็มาดูราคากันเลยดีกว่า เจ้า x1 คันนี้นะครับจะเป็นรุ่นตัว ยี่สิบ ดี S-Drive นะครับจะเป็นขับ สอง เป็นตัว อี แปดสี่ นะครับผมราคาที่ผมตั้งขายนะครับอยู่เพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และป้ายแดงตัวนี้นะครับตอนออกใหม่ๆนะครับสามล้านสาม ตอนนี้แค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วคุณได้เครื่องดีเซลไป ขับไปก็ประหยัดน้ำมันอีกนะครับผม และไม่พอนะครับ สภาพที่คุณดูภายในเมื่อกี้ในวิดีโอเป็นไง คือมันเลี่ยมสุดๆ มีจอมาแถมให้อีกด้วยนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มขึ้นมาอีก และเลขไมล์ของเขานะครับ ตามที่ผมบอกไปเลย รถคันนี้วิ่งมาแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้น คือเราลองนับปีไปนะครับ รถคันนี้ปี สิบเอ็ด ตอนนี้ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับผม รถ สิบ ปี วิ่ง แปดหมื่น โล ตกต่อปีเขาวิ่งไม่ถึงหมื่นโลเลย คุณได้สภาพแบบนี้ไปอ่ะ คุ้มค่าจริงๆ และราคาที่ผมบอก เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รีบเอาเถอะนะครับคุณผู้ชม ผมว่าอยู่ไม่นานแน่สำหรับรถคันนี้ ก็ใครที่อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์หรือว่าโทรมาหาผมได้เลยนะครับผมในช่องทางที่ผมลงเอาไว้ ช่วงนี้นะครับก็ยังอยู่ในช่วงโควิดอยู่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยแล้วกันนะครับผมมันใช้แอลกอฮอล์ล้างมือหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะฝากอีกหนึ่งเรื่องก็ตอนนี้ทางเต็นท์คุณหญิงนะครับก็ยังรับซื้อรถเหมือนเดิม ก็สามารถเช็คราคากันมาได้ตามปกติเลยนะครับผมจะโทรมาก็ได้หรือว่าจะ add Line เข้ามาก็ได้นะครับผมส่งรูปสำเนารถแล้วเดี๋ยวเราตีราคากันไปให้ และใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันมาเยอะๆด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ